สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ KPI Podcast The Series นะครับนะซีซั่นที่สองนะครับนะเป็นเรื่องรัฐธรรมนูญเกี่ยวกับการมีส่วนร่วมนะครับนะวันนี้เรา กลับมาอยู่กับอาจารย์กล้าสมุทวณิชอีกแล้วครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
ครับนะครั้งก่อนนะในซีซั่นแรกนะเราได้ถามอาจารย์ไปในเรื่องของรัฐธรรมนูญ สี่สิบ กับชีวิตหลังความตายนะวันนี้เราจะเปลี่ยนนะฮะมาคุยเรื่องรัฐธรรมนูญกันนะครับนะแต่ เป็นอีกธีมหนึ่งนะไม่ใช่รัฐธรรมนูญ สี่สิบ นะคุยเรื่องทั่วๆไปนะครับนะ เกี่ยวข้องกับการ แก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญบ้างนะครับนะเพราะอาจารย์เนี่ยอยู่ในแวดวงของรัฐธรรมนูญเนี่ยน่าจะมีมุมมองที่น่าสนใจนะโอเคประเด็นแรกผมถามอาจารย์ก่อนเลยแล้วกันนะครับว่าการกำหนดนะครับ ให้ห้ามแก้ไขรัฐธรรมนูญเพียงแค่ว่าห้ามแก้ไขรูปของรัฐและก็การปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขเนี่ยก็คือระบอบเนี่ยอาจารย์ว่ามันเพียงพอไหมนะครับ ว่ากำหนดว่าห้ามแก้ไขแค่นี้หรืออมองว่าการเขียนแค่นี้มันสามารถตีความไปได้ไกลกว่านี้มากน้อยขนาดไหน
อ่าคือคืองี้ครับคือจริงๆแล้วเนี่ย มันรัฐธรรมนูญใน อ่าในเกือบทุกประเทศอะครับมันจะมีสิ่งที่เรียกเป็นเป็นแก่นแกนของรัฐธรรมนูญหรือว่าเป็นเหมือนกับ เป็นเหมือนแก่นแกนของประเทศนั้นอยู่นะครับซึ่งมันเป็นผลมาจากประวัติศาสตร์มาจากการต่อสู้มาจากวิวัฒนาการอะไรต่างๆซึ่งสิ่งนี้มันสำคัญเลยตรงที่ว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญซึ่งมันเป็นกลไกทางการเมืองอย่างหนึ่งเนี่ยมันก็ไม่ควรจะมาทำลายแก่นแกนตรงนี้เพราะว่า มันเหมือนกับคนเขาทำกันมาร้อยปีแล้วอ่ะอย่างยกตัวอย่างง่ายๆอย่างประเทศฝรั่งเศสฝรั่งเศสเนี่ยก็จะมีเอ่อกำหนดไว้ในมาตรา แปดสิบเก้า ของรัฐธรรมนูญฝรั่งเศสว่าการแก้รัฐธรรมนูญฝรั่งเศสเนี่ย จะ จริงๆเขียนไว้เหมือนของไทยเลยครับว่าจะแก้จากการ จะเปลี่ยนจากระบอบสาธารณรัฐและ บูรณภาพแห่งดินแดนไม่ได้ ก็เพราะว่าเขาผ่านการปฏิวัติฝรั่งเศสมาเขาเปลี่ยนแปลงจากระบอบกษัตริย์มาเป็นระบอบสาธารณรัฐซึ่ง ไอ้สิ่งนี้มันเป็นเหมือนกับมันจิตวิญญาณประชาชาติเขาว่ามันก็ไม่ควรแก้ด้วยรัฐธรรมนูญนะครับซึ่งหลักการแบบนี้มันก็จะอยู่ในรัฐธรรมนูญของอีกหลายประเทศเหมือนกัน แล้วก็บางประเทศเนี่ยก็จะมีจะมีหลักเกณฑ์อื่นๆด้วยเช่นอย่างรัฐธรรมนูญของสหรัฐเช็กกีนะครับซึ่งจะ มีอยู่มาตราหนึ่งที่กำหนดว่าห้ามไม่ให้เปลี่ยนแปลง การปกครองจากระบอบ ให้จากระบอบ หลายพรรคการเมืองให้เป็นระบอบพรรคการเมืองเดียวซึ่งพูดง่ายๆก็คือว่าไม่ให้ระบอบคอมมิวนิสต์กลับมานะครับซึ่ง อ่าแล้วก็หรือว่า ประธานประธานโทษครับตะกี้เป็นของเอ่อบูกินาฟาโซนะครับส่วนของเช็กกีน่าจะเป็นเรื่องของ ไม่ให้แก้ไขการเอ่อรัฐธรรมนูญแล้วมันจะเป็นการทำลายการปกครองในระบอบประชาธิปไตยและนิติรัฐ ซึ่งมันก็จะมีทุกประเทศนะครับซึ่งซึ่งก็เป็นเป็นธรรมดา นะครับ ส่วนของประเทศไทยเนี่ยมันจะอยู่ในรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยห้าสิบห้า ซึ่งจะกำหนดไว้ว่าการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญที่จะมีผลให้เป็นการเปลี่ยนแปลงรูปของรัฐและการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขเนี่ยจะกระทำไม่ได้ นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยผมจะขอ ยกตัวอย่างว่า คือจริงๆเรื่องนี้ มันอาจจะเห็นว่ามันสองเงื่อนไขจริงๆมันเป็นสามเงื่อนไข
ครับ
แล้วมันจะเป็นสามเงื่อนไขคล้ายๆกับเคยได้ยินเรื่องกฎของหุ่นยนต์ของอาซิมอฟไหมครับที่ว่าอ่าที่ว่ามันจะมันจะมีอย่างไรซึ่งซึ่งของของการแก้รัฐธรรมนูญก็มีเหมือนกันนะครับคือกฎข้อที่หนึ่ง การแก้ไขรัฐธรรมนูญจะเปลี่ยนแปลงรูปของรัฐไม่ได้ก็คือจะเปลี่ยนจากรัฐเดี่ยวเป็นรัฐรวมไม่ได้ ข้อสองก็คือว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยจะต้องมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขคือประเทศไทยต้องเป็นราชอาณาจักร จะเปลี่ยนให้มันเป็นสาธารณรัฐไม่ได้นะครับ และการแก้ไขเรื่องนี้ก็ต้องไม่กระทบกระเทือนต่อข้อต่อกฎข้อที่หนึ่งด้วยคือว่าการเปลี่ยนแปลงนั้นก็ก็จะต้องไม่ส่งผลต่อการเป็นรัฐเดี่ยวของประเทศไทยซึ่งถ้าเป็นราชอาณาจักรแล้วเนี่ยยังไงก็ต้องเป็นรัฐเดี่ยวอยู่แล้วแล้วก็สามก็คือว่า ห้ามแก้ไขไม่ให้ปกครองในระบอบอื่นที่ไม่ใช่ระบอบประชาธิปไตย นะครับแต่ว่าก็ต้องไม่ขัดต่อกฎข้อที่หนึ่งข้อที่สองด้วยคือว่า
ครับ
ระบอบประชาธิปไตยที่ว่านั้นน่ะก็จะต้องอ่าหนึ่ง ไม่ไม่ไปกระทบกับความเป็นรัฐเดี่ยวคือว่าไปแก้ไขเป็นการปกครองระบอบเอ่อ สหรัฐหรือว่ามีมลรัฐไม่ได้แล้วก็ไปแก้ไขรัฐธรรมนูญเพื่อให้เป็นระบอบประชาธิปไตยแต่ไม่มีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขไม่ว่าจะทางตรงทางอ้อมก็ไม่ได้เหมือนกันคือมันก็จะเหมือนกฎของอาซิมอฟเกิดของหุ่นยนต์สามข้อนี่แหละนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ย สำหรับผมแล้วเห็นว่า มันพอแล้ว เพราะว่าถ้าถามว่าอะไรที่มันเป็นสิ่งที่ตกทอดมาจากรัฐธรรมนูญและประวัติศาสตร์การเมืองการปกครองของไทยจริงๆก็ คือสามเรื่องนี้แหละ เพียงแต่ว่าการปกครองระบอบประชาธิปไตยเนี่ยมันต้องเป็นประชาคือมันอาจจะ เราอาจจะไม่ได้ไม่ได้เป็นการเลือกคือ คือรัฐธรรมนูญทุกฉบับอาจจะเป็นการเลือกตั้งแบบรัฐสภาแบบแบบเวสต์มินสเตอร์หรือแบบอังกฤษ
ครับ
แต่ว่าวิธีการเลือกตั้งอาจจะแตกต่างกันออกไปเราอาจจะคิดประชาธิปไตยอีกแบบก็ได้แต่ยังไงก็ต้องมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขและต้องไม่ทำให้ประเทศเนี่ยเปลี่ยนไปเป็นรัฐรวมเท่านั้นเองนะครับแต่ว่า มันจะมีความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนอยู่อย่างหนึ่งว่ารัฐธรรมนูญเนี่ยห้ามแก้หมวดหนึ่งหมวดสอง
อืมอืม
ซึ่งจริงมันไม่ใช่มันห้ามแก้ตามตามเงื่อนไขทั้งสามหรือกฎสามข้อที่ผมพูดนั่นแหละแต่หมวดหนึ่งหมวดสองจะแก้อย่างไรก็ได้เพียงแต่แก้แล้วมันต้องไม่ไปขัดกับไอ้มาตราสองห้าห้าหรือไอ้กฎสามข้อนั้นเท่านั้นเองนะครับเราจะเห็นได้ว่ามันแก้ได้จริงๆเพราะว่า ในเอ่อในรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยห้าสิบหกวงเล็บแปดนะครับซึ่งจะกำหนดไว้ว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญแบบไหนที่จะต้องทำประชามติ
ครับ
หมวดหนึ่งและหมวดสองเป็นเงื่อนไขหนึ่งในการทำประชามติก็คือพูดง่ายๆคือว่า เป็นหมวดที่สามารถแก้ไขได้โดยผ่านประชามติของประชาชนนะครับ ดังนั้นเนี่ยเงื่อนไขในการ ในหลักการของรัฐธรรมนูญที่ห้ามแก้ไขของประเทศไทยที่เป็นลายลักษณ์อักษรก็จะอยู่จะอยู่แค่นี้ครับ
ก็คือเขาเขาก็เขียนไว้แล้วว่าแก้ได้แต่แก้ยังไงก็ต้องไม่กลับไปกระทบ สามสามส่วนสามข้อที่ที่ที่อาจารย์บอกมาซึ่งเขาก็กำหนดไว้อย่างชัดเจนในมาตราสองห้าห้า
ใช่ครับ ครับ
แต่ถามว่าหมวดหนึ่งหมวดสองที่คนชอบพูดกันว่าแก้ได้ไหมเนี่ยมันแก้ได้อยู่แล้วเพราะว่าในสองห้าหกเขาก็เขาก็เขียนบอกไว้ว่าถ้าแก้ต้องทำประชามติแต่ว่าแก้ยังไงก็ต้องไม่ไปกระทบกับตรงนั้นเพราะนั้นเนี่ยเหมือนกับเขาก็ออกกฎในการแก้ไขมา
ครับ ครับ
ว่ามันจะแก้ในส่วนนี้ไม่ได้ซึ่ง ทุกประเทศที่อาจารย์บอกมันมันมันก็มีหมดมันเหมือนเป็น เขาเรียกอะไร legacy มรดกของของ ระบบการเมืองที่เขาต่อสู้กันมาแล้วทีนี้อะไรมันคือแก่นของรัฐธรรมนูญไทยที่ที่อาจจะตรงนี้ก็ได้อาจจะขยายความตรงนี้หรือว่าอาจจะนอกเหนือจากนี้ว่าอะไรมันคือแก่นของการเมืองไทยรัฐธรรมนูญไทยที่มัน ไม่อาจจะถูกแก้ไขหรือยกเลิกไปได้อย่างเงี้ยไม่ว่ารัฐธรรมนูญจะกำหนดตรงๆหรือไม่ก็ตามสมมุติว่าอาจจะไม่ได้มีกฎสามข้อแบบเมื่อกี้อาจารย์ว่าประวัติศาสตร์ที่เรามีกันมาเนี่ยมัน มันมันมันคืออะไรอาจารย์
คือมันมีแนวคิดในทางวิชาการเรื่องของอัตลักษณ์ทางรัฐธรรมนูญอยู่นะครับเป็นหลักการของทางยุโรป
ครับ
หรือที่เรียกว่า constitutional identity ซึ่งเขาจะมองว่าการที่แบบ รัฐประเทศต่างๆเนี่ยเขาก่อตั้งประเทศมาได้มันก็ก่อตั้งผ่านรัฐธรรมนูญ และหลายบางหลายเกือบทุกเอ่อประเทศส่วนใหญ่ก็จะมีรัฐธรรมนูญกันมาหลายฉบับทั้งนั้น นะครับซึ่งแต่ว่าในแต่รัฐธรรมนูญแต่ละฉบับจะมี character บางอย่าง ที่บ่งบอกว่ามันเป็นอัตลักษณ์ของทางรัฐธรรมนูญของประเทศนั้นซึ่งเขาก็มองว่าตรงนี้แก้ไขไม่ได้ สำหรับของไทยนะครับที่ผม รวบรวมมานะครับก็ อาจจะมีเรื่องแรกก็คือว่ารัฐธรรมนูญไทยทุกฉบับคุ้มครองสิทธิหรือเสรีภาพ ในระดับสิทธิมนุษยชนนะครับซึ่งได้แก่ หรือหรือที่เรียกว่าสิทธิเสรีภาพขั้นพื้นฐานก็ได้เช่นสิทธิในชีวิตร่างกายสิทธิในทรัพย์สินในครอบครัวในความเป็นอยู่ส่วนตัว พวกนี้จะเป็นแกนหลักของสิทธิแล้วก็เสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นเลยสิทธิในทางการเมืองอะไรพวกนี้มันเป็นแกนของสิทธิเสรีภาพในทุกรัฐธรรมนูญอาจจะเขียนไม่เหมือนกันแต่จะมีทุกรัฐธรรมนูญ แต่ว่ามันก็จะมีสิทธิอื่นๆนะเช่นสิทธิทางการศึกษาสิทธิในการสาธารณสุขอะไรเงี้ยซึ่งจะแตกต่างไปในรัฐธรรมนูญแต่ละฉบับได้นี่ไม่เป็นไรแต่ผมมองว่าแก่นแกนตรงเนี้ยมันมันมันเป็นแก่นแกนเรื่องสิทธิขั้นพื้นฐานหรือสิทธิในระดับสิทธิมนุษยชนเนี่ยในรัฐธรรมนูญไทยจะต้องมีแล้วมันเป็นสิ่งที่เอาออกไม่ได้นะครับ ผมยกตัวอย่าง มันอาจจะนอกเรื่องไปนิดนึงนะครับแต่ว่าตอนนี้มันมี มันมีแนวคิดว่าไม่ไม่มันมีการมันมีการสังเกตและมีการศึกษาว่าวัยรุ่นยุคใหม่เนี่ยมีแนวโน้มไปทางขวาจัดกันมากขึ้น
อืม
นะครับเช่น วัยรุ่นยุคใหม่เนี่ยเริ่มมีความเป็นชาตินิยมสูงขึ้นแล้วก็ให้คุณค่ากับเรื่องความแตกต่างหลากหลายความเสมอภาคความเท่าเทียมน้อยลง นะครับซึ่งเรื่องนี้มันก็มีคำอธิบายแต่ไม่ใช่ประเด็นของเราแต่ปัญหาก็คือว่า เราได้เห็นว่าไอ้ความคิดความเชื่อพวกนี้มันพัฒนาไปได้ มันมีความเปลี่ยนแปลงไปได้ตามยุคตามสมัย แต่ว่าถ้าเผื่อเรากำหนดว่าเอ่อถ้าเผื่อเราถ้าสมมุติว่ามันมีวันไหนที่ คนยุคหนึ่งมองว่าเอ้ยความเท่าเทียมมันไม่ต้องมีหรอก ใครใครเป็นผู้ชายก็ต้องมีสิทธิ์มากกว่าผู้หญิงอยู่แล้วสิคนที่อะไรอ่ะคนฉลาดก็ต้องได้รับการยอมรับมากกว่าอะไรแบบนี้แล้วไปแก้รัฐธรรมนูญแล้วไปลบบทเรื่องเสรีภาพเอ่อเรื่องความเสมอภาคขั้นพื้นฐานไปเนี่ยมันก็ยุ่งทำให้ตรงเนี้ยมัน มันเลยต้องต้องมันควรจะเป็นจุดที่หนึ่งที่แก้ไขไม่ได้ นอกนั้นก็จะเป็นเรื่องของรัฐฆราวาสนะครับก็คือรัฐที่ไม่ฝักใฝ่ทางศาสนา
ครับ
คือจริงๆเนี่ยมันมีความเข้าใจผิดอยู่เรื่องหนึ่งว่า เอ่อ รัฐธรรมนูญเคยกำหนดว่าศาสนาพุทธเป็นศาสนาประจำชาติจริงๆเรื่องนี้ผิดนะครับไม่ไม่มีรัฐธรรมนูญไทยฉบับไหนเลยที่กำหนดว่าพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติมันเป็นความเข้าใจผิดที่มีที่มันส่งต่อมาเรื่อยๆจนทำให้ทุกครั้งที่มีการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เนี่ยเราไปดูได้เลยตั้งแต่ สี่สิบ ถึง หกสิบ เนี่ยจะมีคนกลุ่มหนึ่งออกมาเรียกร้องให้ใส่
ศาสนาพุทธเป็นเป็นชาติ
ศาสนาพุทธเป็นศาสนาประจำชาติซึ่งไม่เคยสำเร็จ
ครับ
เพราะว่าเรื่องนี้มันก็เป็นอัตลักษณ์ทางรัฐธรรมนูญไทยเหมือนกันนะครับ นอกจากนี้ก็คือการปกครองระบอบรัฐสภาซึ่งผมพูดว่ามันก็อาจจะเปลี่ยนแปลงได้แต่ว่าถึงยังไงเราก็ไม่เคยเปลี่ยนแล้วมันก็ยังใช้มาได้เพียงแต่เราอาจจะเปลี่ยนระบบการเลือกตั้งซึ่งผมว่าตรงนี้มันก็จะเป็นอัตลักษณ์ทางรัฐธรรมนูญที่อาจจะ ไม่แก้ไม่ถูกแก้ไขเหมือนกัน แล้วก็การมีศาลในระบบกฎหมายมหาชนแยกกับศาลยุติธรรมซึ่งอันเนี้ยมันอาจจะมาใหม่จากรัฐธรรมนูญ สี่สิบ ก็จริง
ครับ
แต่ประชาชนได้เห็นแล้วว่าการที่เราแบ่งแยกระบบศาลแบบเนี้ยมันเป็นประโยชน์ต่อสิทธิเสรีภาพของประชาชนมากกว่าจุดนี้ก็จะเป็นจุดที่น่าจะเปลี่ยนแปลงได้ยากครับ ซึ่งก็ก็ก็จะมีเท่านี้ที่ผมผมคิดว่า มันเป็นอัตลักษณ์ทางรัฐธรรมนูญที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษรแต่ก็ ไม่น่าจะถูกแก้ไขได้นะครับ
เหมือนเหมือนเป็นเอ่อเขาเรียกอะไรเหมือนเป็นสำนึกร่วมของของรัฐธรรมนูญที่คนเห็นว่าเออการมีรัฐธรรมนูญก็ต้องเอ่อประกันสิทธิและเสรีภาพของคนเอ่อมีเอ่ออะไรต่างๆและอย่างอย่างเช่นเอ่อการปกครองของประเทศไทยก็ มีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขเนี่ยก็ก็ต้องสมควรที่ใช้เป็นระบบรัฐสภาเพราะถ้าไม่ใช่ระบบรัฐสภาจะจะจะเป็นประชาธิปไตย ภายใต้การมีพระมหากษัตริย์ได้อย่างไรอะไรประมาณนั้นใช่ไหม
ใช่ครับ
นั้นนี่สมมติอันนี้อาจจะถามนอกเรื่องนิดนึงว่า มันก็มีประเด็นในลักษณะไหนว่า อาจจะมีสถาบันทางการเมือง ไม่ว่าจะเป็นบุคคลองค์กรหรือพรรคการเมืองอะไรต่างๆเนี่ยสมมติว่ามีการ <laughs> ไปหาเสียงว่าจะแก้รัฐธรรมนูญอย่างนู้นอย่างนั้นอย่างนี้อะไรต่างๆเนี่ยแล้วแล้วมันอาจจะไปกระทบต่อไอ้ไอ้ไอ้แก่นตรงเนี้ย นะฮะแล้ว แล้วมันก็ได้รับผลกระทบตามมาอันอันนี้อันนี้เป็นเป็นข้อมูลในเชิง อ่าเป็นเป็นเป็นข้อเท็จจริงนะว่ามันมันก็เกิดการยุบพรรคเกิดการอะไรต่างๆขึ้นมาอะไรเงี้ยอันตรงตรงนี้อาจารย์ <laughs> อาจารย์มองมองมองว่าไงบ้างถ้า
อ่า คือในการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยมันยากกว่าการแก้ไขกฎหมายทั่วไป นะครับมันต้องอาศัยเสียงข้างมากพิเศษมันต้องอาศัยกระบวนการพิจารณาแบบพิเศษ และยิ่งรัฐธรรมนูญหกสิบเนี่ยยิ่งถูกวางไว้ให้แก้ไขยากมากก็จริงด้วยนะครับคือเสียงข้างมากจะต้องเป็นเสียงข้างมากจากสวและสสฝ่ายค้านอะไรพวกนี้ด้วยแต่ถึงอย่างนั้นรัฐธรรมนูญหกสิบก็เคยแก้ครั้งหนึ่ง
อืม
ถ้าก็คือแก้เรื่องระบบการเลือกตั้งเนี่ยแหละครับที่เขารู้สึกว่ามันวุ่นวายมากไม่เอาแล้วไม่มีใครอยากได้สักคนก็แก้ได้สำเร็จเป็นครั้งเดียวในในทุกวันนี้ที่รัฐธรรมนูญหกสิบแก้สำเร็จนะครับ
ระบบเลือกตั้ง ครับ ครับ
แปลว่ายากแค่ไหนก็แก้ได้ และการแก้ไขเนี่ยมันมาจากกลไกทางมันมันมาจากมันมาจากกลไกทางการเมืองด้วยก็คือว่าถ้า พรรคไหนได้รับเลือกตั้งสสเป็นเสียงข้างมากมาก็อาจจะแก้ไขรัฐธรรมนูญได้แม้ว่าจะยากแค่ไหนซึ่งตรงนี้เนี่ย มันก็มีอันตรายของมันเหมือนกันอย่างที่ผมได้ยกตัวอย่างไปแต่แค่เรื่องที่ว่าถ้าตอนหลังเนี่ย มันประชาชนเราเกิดขวาจัดกันมากขึ้นและไปแก้ไขรัฐธรรมนูญที่มันมันละเมิดสิทธิเสรีภาพมันไม่ให้คุณค่าสิทธิเสรีภาพทำยังไงจริงๆเราได้เห็นตัวอย่างนี้แบบอ่อนๆและเป็นตัวอย่างของคนอื่นแต่ก็วุ่นวายไปทั่วโลกก็คือกรณีของโดนัลด์ทรัมป์นะครับ
ครับครับ
คือโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยเป็น นักการเมืองขวาจัดเป็นประธานาธิบดีขวาจัด ซึ่งชนะการเลือกตั้งเพราะกระแสหันขวาซึ่งกระแสหันขวาเกิดขึ้นทั่วโลกเลยตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นในยุโรปหรืออเมริกาแต่ว่ากรณีของโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยเห็นชัดเจนที่สุดก็คือว่าเป็นประธานาธิบดีขวาจัดที่ขึ้นมาแล้วทำลายระบบ มันทุกอย่างเลยที่เคยเป็นระบบคุณค่าของสหรัฐอเมริกาเช่น ระบบการค้าเสรี การที่สหรัฐอเมริกาจะส่งคนไปช่วยพัฒนาประชาธิปไตยในประเทศอื่นอย่าง ยู เอส เอ ไอ ดี หรือว่า Voice of America หรือหรือหรือเรื่องการระบบ ระบบราชการในหรืออาจจะต้องเรียกว่าระบบราชการในอเมริกา ก็เปลี่ยนแปลงไปหมดเลยจนจนมันจนมันวุ่นวายไปหมดทำให้เราได้เห็นว่ามันก็เป็นความเปราะบางเหมือนกันที่ถ้าเราจะปล่อยให้ฝ่ายการเมืองที่มาจากการเลือกตั้งแล้วมันมาจากความ นิยมเพียงชั่วระยะเวลาหนึ่งหรือกระแสหนึ่ง จะไปเปลี่ยนแปลงโครงสร้างของรัฐได้ จนมันเละเทะได้ขนาดเนี้ยก็อาจจะต้องดูตัวอย่างเรื่องนี้ไว้ ซึ่งไม่แน่ ผมเชื่อว่าสังคมไทยเดี๋ยวก็จะหันขวา
ครับ
เหมือนประเทศอื่นมันเป็นมันเป็นกระแสโลกอะครับแต่ตรงเนี้ยมันก็ต้องมีกลไกบางอย่าง ซึ่งการที่รัฐธรรมนูญกำหนดไว้ว่าบางเรื่อง จะแก้ไขได้โดยต้องทำประชามติเนี่ย มันก็จะป้องกันไอ้ระบบนี้ได้ดีก็คือพอมาทำประชามติกันจริงๆแล้วเนี่ยกระแสของพรรคการเมืองที่ฝ่ายขวาที่ได้รับการเลือกตั้งมาแล้วไปแก้รัฐธรรมนูญให้มันคว้าขวาเนี่ยมันก็อาจจะไม่ชนะในประชามติก็ได้แต่ถ้ามันถึงขนาดที่ว่าสังคมพร้อมกันหันขวาทำประชามติประชามติก็หันขวา มันก็อาจจะเป็นเรื่องที่เราต้องยอมรับนะว่าเออ สังคมรัฐมันเปลี่ยนไปแล้วเราก็ถ้าเราปกครองระบอบประชาธิปไตยแล้วการพิสูจน์แบบประชาธิปไตยที่สุดคือประชามติมันก็ยังเป็นผลเนี้ยมันก็ต้องก็ต้องเป็นอย่างนี้
เขามาจริง ครับ
อันนี้มันมันมันเข้าใจได้อยู่นะครับ
ครับซึ่งก็ก็ตรงกันที่ผมจะถามอาจารย์ต่อไปเนี่ยครับว่า กระบวนการแก้รัฐธรรมนูญในบางมาตราเนี่ยอย่างหนึ่งที่เราได้คุยกันไปเมื่อกี้แล้วคือเขากำหนดให้มันต้องต้องทำประชามติด้วยเนี่ยอันนี้อาจารย์คิดว่า เหมาะสมหรือไม่หรือว่า บางมาตราก็ต้องประชามติหรือ แก้ยังไงก็ต้องประชามติเลยครับอาจารย์
คือจริงๆเรื่องที่รัฐธรรมนูญกำหนดไว้ว่าจะต้องทำประชามติจริงๆจะอยู่ในรัฐธรรมนูญมาตราสองร้อยห้าสิบหกอนุมาตราหรือวงเล็บแปดนะครับซึ่งก็จะกำหนดไว้ดังนี้นะครับว่าการแก้ไขเพิ่มเติมหมวดหนึ่งบททั่วไปหมวดสองพระมหากษัตริย์หมวดสิบห้าการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญนะครับหรือเรื่องที่เกี่ยวกับคุณสมบัติหรือลักษณะต้องห้ามของผู้ดำรงตำแหน่งต่างๆทางรัฐธรรมนูญเกี่ยวกับหน้าที่หรืออำนาจของศาลหรือองค์กรอิสระ หรือเรื่องที่ทำให้องค์กรอิสระไม่อาจปฏิบัติหน้าที่ได้เนี่ย จะต้องนำมาทำประชามติก่อนเสมอนะครับซึ่งตรงนี้มันมีทั้งจุดที่เหมาะสมและไม่เหมาะสมจุดที่ผมเห็นว่าเหมาะสมแล้วนะครับก็อย่างเรื่องหมวดหนึ่งหมวดสองเนี่ยเออการจะแก้หมวดหนึ่งหมวดสองมันต้องควรจะทำประชามติจริงอะถูก แล้วก็การแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยก็ควรจะต้องทำประชามติซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญที่ สี่ทับสองห้าหกสี่ ขึ้นมาโดยว่า ยิ่งถ้าเป็นการแก้ไขรัฐธรรมนูญชนิดที่ว่ายกเลิกรัฐธรรมนูญหกสิบแล้วเขียนรัฐธรรมนูญขึ้นมาใหม่ทั้งฉบับเลยเนี่ยมันจะต้องทำประชามติ กี่ครั้งไม่รู้นะแต่ต้องทำประชามติอย่างน้อยคือก่อนก่อนที่จะเริ่มกับเมื่อได้ตัวร่างรัฐธรรมนูญที่จะมาแทนหกสิบแล้วก็ต้องมาออกเสียงประชามติอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งตรงนี้มันสมเหตุสมผลเหมือนกันก็มันก็อย่างที่ผมได้พูดไว้ว่า บางเรื่องเนี่ยมันการเปลี่ยนแปลงมันเปลี่ยนแปลงมันมันยาวนะยิ่งการเปลี่ยนแปลงอะไรที่มันเข้าไปอยู่ในรัฐธรรมนูญแล้วเนี่ยการจะเอามันออกยากมาก ซึ่งเรื่องนี้แม้กระทั่งฝ่ายที่เป็นปฏิปักษ์ต่อประชาธิปไตยที่ไม่อยากให้สวเลือกตั้งเนี่ย
ครับ
ยังเอาออกเอาเอาเรื่องสวเลือกตั้งหรือสวที่ จะจนออกไม่ได้เลยดังนั้นเนี่ยการที่อะไรมันอยู่ในรัฐธรรมนูญแล้วมันเอาออกยาก
ครับ
มันก็เลยต้องเอ่อมีกระบวนการที่มันยากขึ้นในการแก้ซึ่งการทำประชามติเนี่ยผมมองว่ามันแฟร์ที่สุดแล้วเพราะมันเป็นการถามความเห็นของประชาชนทั้งประเทศซึ่งมันก็อยากย้อนกลับไปที่คุยกันตะกี้ว่า
ครับ
ถ้าประชาชนทั้งประเทศอ่ะก็ยังเห็นอย่างนั้นหรือว่าจะเอาอย่างนี้หรือไม่เอาอย่างนั้นเนี่ยมันก็ควรจะต้องเป็นไปตามนั้นนะครับ
อืมครับแล้วอาจารย์เรื่องประชามตินิดนึง ในความเห็นของอาจารย์เลยมองว่าประชามติทั่วๆไปเนี่ยก็ก็ก็ใช้ได้แล้วหรือว่ามันควรจะต้องมี ระบบอะไรที่มันพิสดาร แบบ double majority อะไรที่ช่วงก่อนๆเขาเขามีการถกเถียงกันเนี่ย
คือผมมองว่าประชามติก็เป็นประชามติอ่ามันก็ควรจะเป็นประชามติธรรมดาครับ
ครับ
เพราะว่ามันมันจะไปใช้ประชามติพิเศษมากๆมันก็ไม่เป็นธรรมเท่าไหร่นะครับเพราะว่า มันเหมือนกับว่าถ้าคือคือพูดง่ายก็คือว่าถ้าออกเสียงประชามติแล้วเนี่ยถ้าคุณอยากจะมีความเห็นในเรื่องนั้นคุณก็ต้องไปออกเสียงประชามติเสียงที่จะนับว่าใครชนะมันก็ต้องเป็นเสียงทุกคนที่อยากจะมาออกความเห็นในเรื่องนั้นแต่ถ้าใครที่รู้สึกว่าเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับฉันฉันจะนอนอยู่บ้านเสียงมันก็ไม่ควรจะถูกนับรวมอันนี้
ครับ ก็ไม่
logic ธรรมดาเลยครับ
ครับครับครับโอเคนะครับนะวันนี้ก็
ครับ
ถามอาจารย์ไปหลายประเด็นนะครับนะในเรื่องของการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญเรื่องแก่นของรัฐธรรมนูญต่างๆนะก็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 ได้เห็นภาพชัดเจนขึ้นนะว่ามันเพราะอะไรทำไม ต้องมีการกำหนดข้อห้ามบางอย่างเนี่ยแล้วก็พอถึงขั้นจริงๆแล้วจะแก้จริงๆแล้วเนี่ยทำไมถึงต้องมีการ ทำประชามตินะครับอาจารย์ก็ วันนี้นะครับก็ขอบคุณอาจารย์กล้าอีกครั้งหนึ่งนะครับนะที่มาให้ข้อมูลความรู้กับเราในวันนี้แล้วก็ สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับนะแล้วก็อย่าลืมติดตาม ตอนต่อๆไปนะครับของ KPI Talk Video Podcast The Series นะในซีซั่นสองครับผมครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ